สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพ และท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับ พบกับผมคำผางพงษ์ทับทิม เป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ผมก็อยากจะมาแชร์โอกาสนะครับ ในการทำธุรกิจออนไลน์ กับบริษัท4ไล้ฟ์นะครับเท้าความเป็นที่หนึ่งนะครับโดยปกติแล้วนะครับ ผมใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์คือ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นั้น ในการดูแลสุขภาพของตัวเองมาตลอดระยะเวลา 14 ปีนะครับ การที่เราจะ ดูแลสุขภาพมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราร่วมเป็นผู้จำหน่ายนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรี และก็มีโอกาสที่จะมีเงินใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าบริษัท4ไล้ฟ์นั้นเป็นบริษัทที่เปิดโอกาสให้ ผู้บริโภคนะครับ หรือว่าสมาชิกได้มีโอกาส ในการที่จะเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ สินค้าเขาดีมากนะครับ4ไล้ฟ์น่าทำยังไงนะครับทำไม4ไล้ฟ์ถึงน่าทำ4ไล้ฟ์เป็นบริษัท Network Marketing มีการจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิก ในรูปแบบของ MLM นะครับ นั่นก็คือการจ่ายกันเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ คือคุณแนะนำสมาชิก สมาชิกแนะนำสมาชิก สมาชิกแนะนำสมาชิก แล้วระบบ network บริษัท4ไล้ฟ์ก็จะประมวลผลคะแนนที่เกิดขึ้นภายในองค์กรของคุณทำให้คุณมีรายได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์นี่คือผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผลเร็ว นะครับ ได้ผลเร็วมาก เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้ทำการตลาดนะครับ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในบริษัท4ไล้ฟ์นะครับ ถ้าคุณ แค่อยากมีสุขภาพดีนะครับ คุณทำคนเดียวก็ได้ อย่างเริ่มแรกนะครับ ผมก็เริ่มต้นด้วยการทำคนเดียวนี่แหละนะครับ เพราะว่า เราต้องการอยากจะดูแลสุขภาพของเรานะครับ ประโยชน์ของการทำคนเดียวก็คือมันดีสำหรับคนที่ไม่ชอบ ในเรื่องของการทำเครือข่ายนะครับ ก็อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆว่างั้นเถอะ และบริษัท4ไล้ฟ์ก็มีส่วนลดให้กับผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก เมื่อคุณสั่งซื้อนะครับ เมื่อคุณสั่งซื้อไป แล้วมีคนต้องการอยากจะใช้ร่วมกับคุณ คุณอาจจะไปเจอคนที่มีสุขภาพแบบเดียวกับคุณ มีความต้องการอยากจะดูแลสุขภาพแบบเดียวกับคุณ คุณก็แนะนำเขาใช้ผลิตภัณฑ์ โดยการที่ซื้อร่วมกับคุณในชื่อของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเยอะ คุณก็จะมีส่วนลดเยอะ นั่นก็เท่ากับว่าคุณจะได้ใช้ สินค้าในราคาที่ถูกลงนะครับและในขณะเดียวกันบริษัท 4ไล้ฟ์ก็มีคะแนนสะสมให้กับสมาชิกด้วยนะครับคุณซื้อไปแล้วคุณมีคะแนนสะสมอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus ขวดนี้นะครับมี 55 คะแนนนะครับถ้าเกิดว่าคุณสะสมได้ 55 คะแนนคุณก็นำมาแลกเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปฟรีนะครับเอาไปใช้ฟรีซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อเยอะคะแนนมันก็จะยิ่งเยอะคุณก็มีโอกาสที่จะสร้างสุขภาพของคุณเพียงคุณคนเดียวนะครับโดยไม่ต้องสมัครสมาชิกแบบทำเป็นเครือข่ายนะครับ อันเนี้ย ถ้าเกิดอยากมีสุขภาพดีนะครับคุณทำคนเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากรวยนะครับอยากสุขภาพดีอยากรวยให้สร้างเครือข่ายนะครับซึ่งบริษัท 4ไล้ฟ์ก็ทำธุรกิจแบบ Network Marketing ก็เปิดโอกาสให้สมาชิกสร้างองค์กรในการจัดจำหน่ายนะครับข้อดีในการที่ทำ Network Marketing นะครับนั่นก็คือ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าเพิ่มภูมิคุ้มกันเทรนด์ของภูมิคุ้มกันนั้นมันไม่ตกมันมีที่จะเพิ่มไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนดิ้นรนที่จะขวนขวายหาผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับและผลิตภัณฑ์นี้มีการพิสูจน์จากห้องวิจัยมาแล้วนะครับว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ไวภายใน2ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าของคุณนะครับจะมีอยู่โดยทั่วไปนะครับเพราะว่าทุกคนมีภูมิคุ้มกันทุกคนก็รักสุขภาพโดยเฉพาะลูกค้าหลักนะครับโดยเฉพาะคนรักสุขภาพหรือว่าผู้ที่มีอาการป่วยเรื้อรังนะครับข้อดีของการทำ Network Marketing ในทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือการที่โลกของเรานะครับมีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมี Facebook ให้เราได้เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมี YouTube นะครับให้เราได้แสดงโอกาสหรือว่าโฆษณาหรือว่าเชิญชวนหรือว่า เล่าประสบการณ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์เล่าประสบการณ์จากการทำธุรกิจอย่างเช่นที่คุณได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ยัง มี TikTok นะครับที่ ช่วยให้คุณทำการตลาดได้และก็มีแอปพลิเคชัน LINE นะครับโดยเฉพาะ LINE เนี่ยผู้สูงอายุเล่นกันเยอะและผู้สูงอายุนั้นต้องการอยากจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุนั้นเจ็บป่วยง่ายนะครับ ข้อที่ 4 บริษัท 4ไล้ฟ์นั้นนะครับจ่ายผลตอบแทนสูงตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับคือเมื่อคุณสมัครเข้ามาบริษัท 4ไล้ฟ์จ่ายทั้งหมด 64% แต่เมื่อคุณสมัครเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณยังไม่ต้องมีตำแหน่งคุณยังไม่ต้องสูงก็ได้นะครับแต่ว่าคุณสามารถที่จะรับคอมมิชชั่นถึง 32% นั่นเท่ากับว่าคุณสามารถที่จะรับรายได้ครึ่งหนึ่งของคอมมิชชั่นที่บริษัทจ่ายให้เลยบริษัทอื่นๆนะครับคุณจะต้องมีตำแหน่งสูงเท่านั้นเท่านี้คุณถึงจะมีรายได้ที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับแต่ว่าบริษัท 4ไล้ฟ์ เปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ มีโอกาสได้ใช้เงินมีโอกาสได้จับเงินได้เร็วขึ้นนะครับข้อที่5นะครับ บริษัท4ไล้ฟ์ช่วยให้คุณมีรายได้จากคนอื่น ก็อย่างที่บอกนะครับว่าบริษัท4ไล้ฟ์ทำการตลาดแบบ Network Marketing คือการสร้างเครือข่าย คุณสามารถที่จะมีรายได้จากคนอื่นนะครับ ข้อที่ 6 4ไล้ฟ์ช่วยให้คุณมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง อันนี้แน่นอนนะครับ นี่เป็นของแถมที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครพลาดนะครับ ใครที่มาทำธุรกิจ4ไล้ฟ์ทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ และข้อที่ 7 นะครับ4ไล้ฟ์ช่วยให้คุณทำธุรกิจได้ทั่วโลก บริษัท4ไล้ฟ์จะมีเว็บไซต์ฟรีให้กับสมาชิกทุกคน คุณมีลูกค้าอยู่ประเทศอะไร คุณก็คลิกลิงก์ประเทศนั้นนะครับ ไปส่งให้กับลูกค้าของคุณ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ก็ทำคอนเทนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็จะได้ลูกค้าทั้งในอเมริกา ออสเตรเลีย ประเทศอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีลูกค้าประปรายนะครับ ด้วยการทำคอนเทนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่คือโอกาสนะครับที่ผมนำมาแชร์ให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผมก็จะนำเอาวิธีการทำเงินจากบริษัท4ไล้ฟ์ว่าเราทำกันยังไงนะครับ มีรายได้กันยังไง ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ4ไล้ฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ